ทิ้งไปเลย ตามสูตรครับโอเคครับผม
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆห่างหายกันไปนานเหมือนกันนะ ทุกคนก็มีหน้าที่ภารกิจนะ วันนี้ก็มาเจอกันครับวันนี้เป็นการผัดเผ็ดพญาครุฑลูกครุฑลูกหลานครุฑ โอเคครับผมเจอกันจ้า
ครับได้เวลาทำอาหารนะครับวันนี้ก็จะผัดเผ็ดพญาครุฑครับ มีพญาครุฑนะครุฑมาสองตัวนะครับครุฑดำ บางคนเรียกอีกา นะครับ วัตถุดิบก็มีพริกแห้ง กับมะเขือเขือนเหมือนเดิมครับถ้ามีมะเขือพวงดีมากอันนี้ก็คือหัวขมิ้น เรื่องจะนำโขลกรวมกัน พร้อมกะปิกะปิตาคนแบก วัวนะไม่ใช่คนแบกกุ้งนะตาคนแบกงัวครับ กะปิแท้ต้องมาจาก อ่า น้ำจืดนะครับเอ้ยน้ำเลครับผม เดี๋ยวเราไปโขลกรวมกันกับพริกไทยเม็ดเลยครับนานๆทีมีภารกิจเนาะ ให้มาทำงานกันก็มาทำอาหารทานกันครับ ร้อยจริง ใส่น้ำมันลงไปให้พอดีครับ น้ำมันช่วยเร่งแก๊ส น้ำมันหมดโยนแม่งเลย เครื่องแกงไปครับ อือหือดังจวดเดี๋ยวแถมน้ำล้างครกนะครับ โอ้ใส่พริกใส่เนื้อนกไปพร้อมพริก เลย ทำให้พริกไม่ไหม้นะครับ ผัดพญาครุฑ กับมะเขือเขือ ของป่าเข้ากันมากเดี๋ยวใส่กะปิ กะปิแท้ตาคนแบกควาย กะปิก็เปื้อนดินนิดหน่อยครับถือว่าเป็นธรรมชาติ ผัดให้หอมฉุยนะครับ เติมน้ำล้างครกสักอีก ใส่เลยไอ้เน่น น้ำล้างครกอีก ปิดฝา ใช้เวลาสามวัน สามวันผ่านไป อืมปรุงเครื่องได้ครับ ชูรสห้าบาทใส่ลงไปให้หัวโปก แบบโอ้ย ตามด้วยน้ำปลาครับ ก็แค่จะหมดแล้วครับเดี๋ยวรอวันพระค่อยไปเอาครับ หนึ่งสองสามโอ้หมดแล้วโยน คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อันไหนหมดเราทิ้ง ทิ้งรักลงแม่น้ำ หมดรัก ทำด้วย ใบกะเพรา น้ำการ อืม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ พญาครุฑ ผัดเผ็ด ร้อยครับพร้อมเสิร์ฟ แซ่บกว่านี้กระลาบงัวแล้วครับต้องเผ็ดนะครับของป่า อือ ไปทำเป็นกับแก้มเป็นเมนูเด็ดซัดกับเหล้าขาวได้เลย เชฟกระทะเหล็กครับ ก็ให้เกลี้ยง แล้วก็โยนทิ้งไปเลย ทำสูตรครับโอเคครับผม